หนึ่งอย่างที่ Aj.Aeyzzz นะคะปลื้มปริ่มมากๆที่เวลามีคนเขียน essay เข้ามาให้ตรวจก็คือทุกคนพยายามใช้ template ที่เราเขียนไว้ให้อ่ะน่ารักมาก เราเห็นเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยนี่มัน template ใช่ไหมจ๊ะ สวัสดีทุกคน Aj.Aeyzzz กลับมาอีกครั้งนะคะเนื่องจากดีใจมากๆวันนี้อ่ะ ให้ดูคลิปที่ทำทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะอุ๊ยมีคนดู 2,000 กว่าวิวแล้วน้ำตาไหลดีใจค่ะที่รู้สึกว่าอาจได้เป็นประโยชน์กับใครบ้างเนาะอันนี้เราทำไว้ว่า essay ง่ายๆ style Aj.Aeyzzz นะคะเขียนยังไงให้ดูธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มีน้องคนหนึ่งใน YouTube ค่ะนี่น้องโอหรือน้องโอ คำข้างหลังขออนุญาตไม่อ่านนะคะ O B อย่างนี้นะคะ เขียน comment เข้ามา ว่า ให้ช่วยดู essay ให้หนูหน่อย อ่ะโอ้โหใช้คำสักขนาดบอกว่าเมตตาหนูด้วย ไม่ต้องเมตตาก็ได้จ้ะแค่เขียนมาเนี่ย Aj.Aeyzzz ก็มีความยินดีมากๆนะคะที่จะช่วยดูเท่าที่ช่วยได้เนาะวันนี้โชคดีมากที่ว่างนะคะเลยได้มาดู essay ที่น้องเขียนเข้ามานะคะ essay ก็จะยาวประมาณนี้ อ่ะเราจะทำอะไรกับ essay ที่น้องเขียนมาให้ดูหนึ่งอย่างที่ Aj.Aeyzzz นะคะปลื้มปริ่มมากๆที่เวลามีคนเขียน essay เข้ามาให้ตรวจก็คือทุกคนพยายามใช้ template ที่เราเขียนไว้ให้อ่ะน่ารักมาก เราเห็นเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยนี่มัน template ใช่ไหมจ๊ะแสดงว่าได้ลองใช้จริงและจะได้ดูว่ามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่าเนาะตอนแรกเราอ่านเรื่องนี้เราก็แบบเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรอู้ เรื่องมันราวมันเป็นอย่างนี้เลยหรออ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ Aj.Aeyzzz ขอออกตัวก่อนนะคะว่าเราจะไม่ได้มาดูเรื่องความหมายอะไรกันเยอะแยะมากมายเพราะเดี๋ยวมันจะไปไกลมากเนาะ Aj.Aeyzzz จะแนะนำ คำศัพท์ที่คิดว่าเหมาะสมกับประโยคนั้นๆให้มากขึ้น หรือให้มันอ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นเนาะส่วนเรื่องเนื้อหามัน ถูก ต้องตามประวัติศาสตร์หรือเปล่าเงี้ย Aj.Aeyzzz ขอไม่ยุ่งนะคะ มาเรามาดูอันแรกเรา love มากคุณโอนะคะขึ้นมาด้วยนี่เลยประโยคหากินของเรามัน so cute ใช่ไหม It is undeniable that แน่นอนสิ เราชอบประโยคนี้ใช่ไหมใครที่เคยดูคลิปเก่าๆน่าจะจำได้ว่า Aj.Aeyzzz ให้ขึ้นแบบนี้เพราะมันจะแปลว่า มันเถียงไม่ได้เลยว่าใช่ไหมมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันเถียงโอ้โหอะไรมือไม่ได้เลยว่า แล้วก็เข้าเรื่องไปเลยค่ะ At present นี่เขาใช้คำนี้นะในปัจจุบันค่ะ ใน ปัจจุบัน most people อ่ะดีนะมี subject มาขอเขียนไว้ให้ตรงนี้ most people are verb ถูกเข้ากับ subject ด้วย not much faith อันนี้เหมือนอยากจะแปลว่าหลายหลายคนไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ ความศรัทธา คือ Aj.Aeyzzz จะบอกว่าความว่า faith เนี่ยมันแปลยิ่งใหญ่มากเลยนะว่า มันจะแปลว่าความ โอ้ยขอมาเขียนตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนสีเล็กน้อย faith นะคะ เท่ากับความศรัทธา ดูยิ่งใหญ่เนาะ แล้วเขาจะใช้กับศรัทธาอะไร ศรัทธาเกี่ยวกับ ฮะ แม่มด คือพอเรามาคุยกันถึงเรื่องแม่มดนะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีความศรัทธาในแม่มด Aj.Aeyzzz ขอเปลี่ยนคำว่าศรัทธาไปเป็นคำที่ Aj.Aeyzzz รู้สึกนะ Aj.Aeyzzz จะบอกว่าเชื่อแล้วกัน ไม่รู้ว่าน้องโอ น้องโอจะใช้ความหมายที่ Aj.Aeyzzz กำลังจะสื่อหรือเปล่า Aj.Aeyzzz จะบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่อง witch หรือเรื่องแม่มดใช่ไหม ขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะ ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อ เราจะเปลี่ยนจาก are เนอะที่แปลว่าเป็นอยู่คือไปเป็น do นะคะ นี่ most people do แล้วก็ not ปกตินะ much faith about ขอเปลี่ยนนะคะ do not believe in a witch จะเป็น a witch ก็คือ witch ตัวเดียวหรอ หรือถ้านำเสนอ Aj.Aeyzzz อยากจะเปลี่ยนไปเป็นwitches ก็ได้นะคะ ก็คือพูดแบบกว้างๆ เราจะบอกว่า it is undeniable that at present most people do not believe in witches ก็จะแปลว่ามันเถียงไม่ได้เลยว่าปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยจะมีความเชื่อในเรื่องแม่มดแล้ว ประโยคที่สองน้องขึ้นมาด้วย think of it เหมือนแบบ ขึ้นมาลอยๆ Aj.Aeyzzz รู้สึกว่าถ้าใส่ subject เข้าไปเราจะรู้สึกว่าประโยคมันสมบูรณ์ขึ้นนะคะขอช่วยกันคิดนะ ใครที่ดูอยู่คิดไปพร้อมกันค่ะ subject ของประโยคนี้จะต้องใช้อะไรหนึ่งอย่างที่เราแนะนำได้คือคุณ subject ตัวนี้คือมันจะย้อนกลับไปหา people นี้ใช่ไหมตึ้งจะต้องมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฉะนั้น people เป็น singular หรือเป็น plural คะอ่านแน่นอนเป็น plural เนอะก็คือมีหลายคน ขอเติมคำว่า they ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ They และอัน T ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นตัวเล็กนะคะ They think of it อ่ะถ้าเกิดเขาใช้ข้างหน้าเป็น witch ตัวเดียวเป็น it ได้อ่ะ Aj.Aeyzzz ก็ไม่ว่ากัน it อันนี้คือ a witch ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปเป็น witches Aj.Aeyzzz ขอเปลี่ยนนะคะ ก็เปลี่ยนไปเป็น they think of นี่กลายเป็น them They think of them as ขออย่างนี้แล้วกัน They think of them as a character เนาะก็คือตัวละคร ใช่ไหม in ขอ in ไปด้วยนะคะ as a character in a fantasy novel นะคะอ่ะโยงให้เด้อ นี่ มีนะคะอ่ะอีกครั้งนะคะ They think of them as a character in a fantasy novel for children to read. โอเค ก็คือคนนะคะคิดถึงแม่มดทั้งหลายเนอะเป็นแค่ตัวละครในเขาเรียกว่าอะไรอะนิยายแฟนตาซีสำหรับเด็กๆในเพื่ออ่านนะคะ โอเค But do you know but do you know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  ส่วนใหญ่นะเราจะใส่ that เนาะ But do you know that the witch fantasy novels that children read อ่ะ เรามี that ตรงนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าทุกครั้งที่มี that เนาะแปลว่าข้างหลัง that น่ะจะตามมาด้วย subject บวก subject เนอะซึ่ง subject ของน้องน่าจะเป็น novels ค่ะ But do you know that the witch fantasy novels that children read verb ตัวนี้ก็เลยไปขยาย novels นะคะ เป็นแค่ส่วนขยายนะ อันนี้นะ หลัง that เป็นแค่ส่วนขยายเด้อแล้ว verb จริงๆ ก็เลยอยู่ตรงนี้อีกอ่ะแล้ว have ตรงนี้ได้ไหมอ่ะThe witch fantasy novels that children read อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น have ใช่ไหม โอ้หรือน้องอยากจะบอกว่าคุณรู้หรือไม่ว่าแม่มดที่อยู่ในนิยายแฟนตาซีที่เด็กๆอ่านน่ะกลายเป็น historical matter หรือเปล่า ขออนุญาตแก้เองตามความเข้าใจของตัวเองนะ งั้นเราเอาใหม่ เมื่อกี้ Aj.Aeyzzz บอกว่าหลัง that จะต้องตามด้วย subject ใช่ไหม เราเปลี่ยนให้ subject ของน้องให้กลายเป็น witch แล้วกัน ขอเป็น the ไว้ข้างหน้าด้วยเนาะ But do you know that the witch in fantasy novels อันนี้เป็นแค่ส่วนขยายนะหลัง in นะ that children read has อันนี้มาแล้ว has เป็นของ witch ตัวนี้เนอะก็ has ได้ become a historical matter โอเค ก็คือกลายเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเค งั้นเรา verb กับ subject ถูกแล้ว Move on to next paragraph นะคะ เมื่อกี้น้องเขาอยู่ใน introduction ตอนนี้จะเป็นเข้า body แล้วเนอะก็คือเหมือน introduction ของน้องจะบอกว่า รู้หรือเปล่าว่า witch เนี่ยมันเป็นแบบ historical matter แล้วนะถึงแม้ว่าคนจะแบบไม่ค่อยเชื่อก็ตาม เขาก็เลยจะเข้าเรื่องอาจจะพยายาม convince เนาะโน้มน้าวให้พวกเราแบบเชื่อไหมว่าเป็นจริงไหม ขอดูค่ะ ขึ้นมาอันแรกเป็น subject น่ารักมาก many people may know น่ารักมาก may หลัง may เป็น verb ช่องศูนย์เนอะ many people may know ช่องศูนย์ก็คือไม่เติม s e s e d เปลี่ยนรูปใดๆทั้งสิ้นนะ โอเค Many people may know that แล้วกันนะคะ อันนี้ขอเป็นตัวเล็กนะ A woman wearing a pointed hat เหมือน subject ยังไม่เคลียร์ขอใหม่นะ Many people may know that ถ้าบอกว่า a woman wearing a pointed hat riding a broom and having magic เหมือนประโยคไม่ครบอะค่ะ เดี๋ยว Aj.Aeyzzz จะลองแปลให้ดูนะ เผื่อใครงงว่าทำไม Aj.Aeyzzz ถึงบอกมันไม่ครบ มันจะแปลว่าหลายๆ คนอาจจะรู้ว่า ผู้หญิงที่ใส่ pointed hat คือหมวกแหลมๆหมวกทรงแหลมนะคะ อย่างนี้ อันนี้คือ pointed เนาะ pointed hat หมวกทรงแหลม riding a broom ก็คือขี่ไม้กวาด นี่มีไม้กวาดเงี้ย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 อ่ะขี่ไม้กวาดใส่หมวกด้วย and having magic และมีเวทมนต์อ่ะ จบปะล่ะอ่ะแล้วเข้าใจปะไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจว่ายังไงคะ แล้วยังไงหรอ ผู้หญิงที่ทำแบบนี้มันเป็นยังไง Aj.Aeyzzz ขออนุญาตใส่ subject ให้นะคะก็คืออย่างที่บอกว่าหลัง that เนาะจะมี subject ใหม่ ขออนุญาตให้ subject เป็นอันง่ายๆแล้วกัน เหมือนอย่างที่เราจะสื่อกันก็คือเรากำลังพูดถึงเรื่อง witch ใช่ไหมก็อาจจะบอกว่า many people may know that เนาะ A witch แน่ is a woman wearing a pointed hat, riding a broom. Riding มีคอมมาอยู่ข้างหน้าจริง แต่ขออนุญาต move comma น้องเล็กน้อยนะคะ เวลาเราใส่คอมมาเราจะติดกับตัวข้างหน้า ไม่ติดกับตัวข้างหลังนะคะ Riding a broom and having magic ขอเติมนิดหนึ่ง and having a magical power อย่างนี้แล้วกันนะ ก็คือมี power แบบเวทมนต์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ชอบหนึ่งอย่างที่น้องเขียนมาตามกฎเป๊ะๆคือข้างหน้าและข้างหลังคอมมาของเขาเนี่ยจะเป็น verb หน้าตาช่องเดียวกันจ้านี่ wearing, riding, having ชอบมาก ดูดีมาก เก็บความดีนี้ไว้นะจ๊ะ ทีนี้เราเข้าใจแล้วว่า หลายๆคนรู้แล้วว่า แม่มดคือผู้หญิงที่ใส่หมวกทรงแหลม ขี่ไม้กวาด และมีพลังเวทมนต์ But that is not the true image. อยากจะให้แปลว่า แต่นั่นไม่ใช่ภาพที่แท้จริงใช่ไหมคะ ภาพที่แท้จริง true มันก็แปลว่าแท้จริงได้แหละ แต่ว่าใน sense นี้ AJS ขอนำเสนอให้กลายเป็นคำว่าreal แล้วกันนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ But that is not the real image of the witch. ก็คือนั่นไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่แท้จริงของ witch นะ ชอบที่น้องเขาใช้ the ตรงนี้ด้วย เวลาเราเคยพูดถึงสิ่งใดมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ซึ่งเราเคยมี a witch มาใช้ a เพราะไม่เจาะจงใช่ไหม พอเราจะพูดถึง subject ตัวเดิมของเราอีก แล้วเราจะเจาะจงมากขึ้นเราจะใช้ the นะจ๊ะดีมาก เขาบอกว่า of the witch แล้วก็เขาขึ้นต้นด้วยคำเชื่อมต่อด้วย subject น่ารักที่สุดอ่ะ Some witches didn't ขอแนะนำว่าเวลาเขียน essay เนาะเราจะไม่ใช้ short form แบบนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวเต็ม ถ้า didn't มันจะเป็นอดีตที่จบไปแล้วแล้วผ่านไปแล้ว ถ้าเราจะพูดถึง in general ที่เกิดขึ้นเป็นประจำขอแนะนำให้ใช้ verb ช่องหนึ่ง ก็เป็น do not. Some witches do not always have to have green skin จริง or be old women or ขอเสริมแล้วกันเพราะเป็น be old women มันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงไหนๆข้างหน้าก็มี have ใช่ไหมก็จะเป็น do not always have to have green skin or have wrinkles Like old women นี่ค่ะ wrinkles คืออะไร รอยเหี่ยวย่น เนาะ รอยเหี่ยวย่นก็คือ เราจะบอกว่า แม่มดบางตนบางตัวนะคะ ก็ไม่ได้มีหนังผิวหนังสีเขียว หรือมีรอยเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่เสมอไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม Most of the witches are ordinary women ดีมาก ถูกถูกถูกต้องถูกต้อง Witches are women เป็น plural ทั้งหมดเลิศ In addition มีคำเชื่อมด้วยน้องน่ารักมาก In addition ให้ข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหม มากไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ They ถ้าใช้คำว่า still อ่ะ มันจะแปลว่าพูดเรื่องเดิมซ้ำแบบใน issue เดิมๆแต่เราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเดิมขนาดนั้นนะ ขอตัดคำว่า still ออกแล้วกันนะคะ In addition ไปแล้ว they ไม่เอา short form นะ do not like คู่ to นะคะ to use magic or magical powers นะคะขอมาตรงนี้นะ magical powers นี่ติดกันเด้อ In front of other people as well ด้วยใช่ไหมคะ โอเค In summary พอเห็นคำนี้รู้เลยว่าเรากำลังจะสรุปใช่ไหมน่ารักมากมีคอมมาด้วย เลิศตาม template เป๊ะ Which is the most wonderful thing คือเขาจะพูดประมาณว่าแม่มดเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดใช่ไหม It's ขอเป็นตัวเต็มนะจ๊ะ It is not just อ่ะ ขอเหมือนเดิมใส่คำให้มันดูเน้นมากขึ้น It is not a character in Harry Potter movies or cartoons ก็คือมันไม่ใช่แค่เป็นตัวละครในหนังเรื่อง Harry Potter หรือในการ์ตูนทั่วไปใช่ไหมคะ But it is an interesting historical or belief story Belief ตัวเนี้ยลงท้ายด้วย ef มันเป็น noun แล้ว story ก็เป็น noun แล้วมันอยู่ด้วยกัน มันก็จะแปลก ขอทำความเข้าใจแป๊บหนึ่งนะคะ But it is an interesting historical Historical อะไรเดีย จะบอกว่าอะไร จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเหรอ But it is an interesting history ไหม But it is อย่างที่บอกว่าขอไม่ จริงๆก็ไม่อยากจะ ยุ่งกับเรื่องความหมายเยอะ เพราะว่ามันจะต้องไปอิงกับ fact เรื่องความจริงอะไรทั้งหลาย เดี๋ยว AJA จะปวดหัวนะคะ แต่ก็อดไม่ได้ขอแปลให้มันดูแบบ <coughs> ดู make sense ขึ้นนิดนึง จะบอกว่าอะไรอ่ะ But it is an interesting historical or อ่ะแปลให้ไม่เปลี่ยนความหมายของน้องเขาเยอะนะ เราให้ดูอย่างนี้นะ historical เป็น adjective หลัง or ต้องเปลี่ยน noun เป็น adjective เหมือนกันฟ้าบมานี่ค่ะ believable ลงท้ายด้วย able เนาะเป็น adjective story for the whole world อ่ะก็แปลแบบ จากกำปั้นทุบดินนี้นะคะ แต่มันเป็น เรื่อง ราวใน ประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ สำหรับทั้งโลก โอเค finally เสร็จแล้ว นี่ค่ะ final product ของ essay ที่น้อง Oh B เขียนมาให้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องและทุกๆคนไม่มากก็น้อย มีอะไรติชมกันได้เสมอนะคะ Aj.Aeyzzz พยายามทำเต็มที่แล้วนะ ขอให้ทุกคนเก่งๆภาษาอังกฤษกันมากขึ้นแล้วเขียน essay กันให้สนุกสนานเมามัน ลองใช้ template กันให้ระเบิดระเบ้อไปเลยนะจ๊ะ Aj.Aeyzzz เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า bye.